สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel สวัสดี เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า มายเลิฟ ด้วยค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด เพิ่มนะคะ ทักทาย เอฟ ซี เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะสปปลาวอิตาลีสวิตเซอร์แลนด์สวีเดน อเมริกา แล้วก็คนไทยทุกๆคนนะคะ ที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ วันนี้ทุกคนก็คงจะได้ยินนะคะ จากปากของคนที่อยู่หมู่บ้าน เดียวกันกับที่เกิดเหตุในคดีของลุงของป้านะคะ ที่ออกมาเปิดเผยเรื่องคนเก็บฟืนนะคะ คนเก็บฟืนเนาะที่พยายามยัดเยียด ให้เขาเห็นเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะนะคะ ให้ลุงเข้าไปติดคุกนั่นแหละค่ะนะคะ คือพยายามยัดเยียดพยายามนะคะ ชี้นำชักจูงนะคะ ให้เขาให้การเท็จนั่นแหละค่ะ ว่าเห็นลุงเห็นป้าอยู่บนเขา แล้วเขาก็บอกเขาจำได้ทุกคำพูดของคนคนนั้น แล้วก็จำหน้าได้ตลอด และก็เป็นอะไรที่ว่าไม่ชอบคนประเภทนี้นะคะนะคะ ถ้าเป็นเราได้ยินคนอย่างนั้นมาพูดกับเรา ให้ไปใส่ร้ายผู้อื่นเขา ด้วยความที่เขามีจิตใจดีนั่นแหละค่ะเนาะเขาจึงไม่ทำตามในสิ่งที่ชักจูงชักนำนะคะนะคะ หรือใครก็แล้วแต่ที่ให้สิ่งของ อยากจะให้สิ่งของบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้เขาพูดตามสิ่งที่ตัวเองหวัง อยากจะให้พูดแบบนั้นน่ะ คนดีๆที่ไหนเขาไม่ทำกันหรอกค่ะทุกคนนอกจากคนที่นะคะ เห็นแก่ผลประโยชน์ หรือนะคะ ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีนั่นแหละค่ะ ถึงจะพูดในสิ่งที่คนอื่นยัดเยียดให้พูด ถ้าคนที่มีความคิดเองเป็นของตัวเอง รู้จักบาปบุญคุณโทษนะคะ ไม่คิดจะให้ร้ายใครเนี่ย จะไม่มีทางที่จะพูดโกหก หรือให้ร้ายผู้อื่นตามที่คนใดคนหนึ่งมาชี้นำชี้ทาง และให้พูดตามนี่แหละค่ะ คนที่เขามีจิตใจที่เมตตาหรือจิตใจที่มีบุญกุศลอยู่ในตัวเนี่ย จะไม่ยอมทำตามในสิ่งที่ไม่ถูกต้องแน่นอนค่ะ ทุกคนก็คงจะได้ยินเนาะนะคะ ในข่าวนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะให้ฟังนะคะ อันนี้ขออนุญาตแอดเบนแล้วกันเนาะนะคะ เพราะว่าในคลิปนี้แอดเบนก็เอามาพูดนะคะ จากคนในครอบครัวมาเปิดเผยประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกัน เพราะว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมานานแล้วค่ะ เรื่องคนเก็บฟืนนี่ได้ยินมาหลายปีแล้วใช่ไหมคะ ที่เป็น เอฟ ซี ลุงป้า เพราะว่าเราติดตามมาตลอดนะคะ เราจะได้ยินเรื่องนี้ แต่ว่าเรายังไม่ชัดเจน เพราะว่าไม่มีใครออกมายอมรับหรือมาเปิดปากพูด แม้แต่คนที่เขานะคะเจอกับตัวเองก็ไม่ได้ออกออกสื่อออกจอให้เราได้รับรู้ว่าเขาพูดจริงหรือไม่จริงใช่ไหมคะ เราจะได้ยินแต่ข่าวมาเนาะ จนมานะคะ วันนี้เราก็ได้รับรู้ ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านนั้นแหละค่ะว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงและก็มีจริงนะคะ
เสริมจากย่านะคะที่ย่าก็พูดว่าคนเก็บฟืนนะคนเก็บฟืนจริงๆแล้วนะคะเอาตรงๆนะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในขบวนการแล้วก็จริงแต่สำหรับคนเก็บฟืนเนี่ยเขาพูดเลยนะว่าเขาไม่ได้ไปเก็บฟืนนะในวันที่นะสิบเอ็ดที่ดาวอังคารนะคะอันนี้จงทำความเข้าใจด้วยนะคะหลายๆท่านที่อ๋อแล้วก็มีนะคะกลุ่มคนนะที่ก็พูดถึงนะคะว่าพยายามนะคะชักชวนชี้นำชี้แนะ แล้วก็ให้ยายนะคนเก็บฟืนเนี่ยพูดยังไงก็ได้ให้ว่าไปเก็บฟืนว่าเป็นคนเก็บฟืนว่าเห็นนะคะพระเอกนางเอกนะคะที่ดาวอังคารนะเดินลงจากเขานะ เอฟ ซี เวลาอย่างงู้นอย่างนี้นะคะแต่ไม่ได้บอกรายละเอียดนะคะแค่บอกว่าถ้าเห็นแล้วนะก็ทุกอย่างก็จบ จบเพราะเพราะหวังว่าจะได้นำตัวพระเอกกับนางเอกเนี่ยจัดการให้เรียบร้อยนะเก็บเลยใช่ไหมคะอะไรประมาณนี้นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ย ยายคนเก็บฟืนเนี่ยก็เลือกที่จะนะ พูดความจริงนะคะและโดยรวมอ่ะลูกหลานเนี่ยเขาก็ได้ยินนะลูกลูกหลานของยายคนนี้นะคะยายเก็บฟืนเนี่ยเขาก็รู้ด้วยแล้วเขาก็บอกว่า ยายเขาไม่ได้ไป ก็ยังยืนยันว่าไม่ได้ไปเพราะนะในช่วงเวลานั้นนะสามีของยายเนี่ยก็ยังอยู่ ไม่สบายอยู่บ้านนะอยู่บ้านอยู่นะยังอยู่บ้านนะคะ เอฟ ซี ต้องฟังดีๆนะคะฉะนั้นก็แปลว่านะคะการกุเรื่องนะก็คือมีคนเก็บฟืนเกิดขึ้นนะคะจากไหนจากใครนะใครเป็นคนต้นคิดนะอันนี้นะ ขอบอกว่านะ ไม่ขออธิบายเรื่องนี้นะคะแต่พูดตรงๆก็คือนะยาย เก็บฟืนเนี่ยบอกเลยนะคะว่าใครที่ชี้นะชี้นำยายนะคะบอกยายว่าให้ให้เห็นให้ได้ว่าเป็นนะคะเห็นว่าเป็นนะคะพระเอกนางเอกนะในนิทานเรื่องนี้เนี่ยยายบอกเลยนะยายเกลียดมาก และยายก็จำได้ด้วยนะคะว่าใครพูดนะไม่ใช่ว่ายายจะจำคนไม่ได้นะยายจำได้ในห้วงเวลานั้นนะคะและตอนนี้ยายก็ยังจำขึ้นใจนะคะว่าใครบอกให้แกนะใครชี้นำให้แกว่าให้เห็นนะให้ชี้ทั้งนี้ถามว่าเอ่อต้องบอกจริงๆนะคะว่า
เป็นเราเราก็ไม่ชอบคนอย่างนั้นเนาะ นะคะ เห็นไหมคะทุกคน เนาะ ถ้าเป็นเราเราได้ยินคนมาบอกเราอย่างนั้นนะว่าให้เราไปชี้หรือไปพูดในสิ่งที่เราไม่ได้เห็นกับตาเนี่ย ไม่ได้ เห็นกับนะคะได้ฟังกับหูกับตัวเองเห็นกับตากับตัวเองและให้ไปชี้บอกว่าคนนี้นะต้องเป็นคนนี้นะทำเพื่อที่จะไปโยงกับ หลายๆคนที่ตัวเองเอามาเป็นพยานน่ะ อันนี้คือ เป็นคนที่จิตใจใช้ไม่ได้เลยเนาะนะคะ คนดีๆเขาคงไม่เอาตัวเองเข้าไปคบกับคนมีลักษณะแบบนี้หรอกค่ะที่คิดจะให้ร้าย ให้ร้ายได้แม้กระทั่งคนในครอบครัวของตัวเองนะ นะคะให้ร้ายได้แม้กระทั่งคนในครอบครัวตัวเองทั้งๆที่รู้อยู่เต็มอกว่าคนในครอบครัวตัวเองนะทำงานอยู่ร่วมกันเนี่ย จับ จี พี เอส อยู่บนสวนยางอยู่ด้วยกันเนี่ยแต่ก็ยังอยากจะให้ร้ายเขาปักปำเขาจนต้องไป ต่อสู้ในคดีสองแปดแปดเป็นคดีที่หนัก แล้วมีการมาบอกว่าคดีที่สูงสูงที่สุดสองแปดแปดแต่สู้สองแปดเก้าไม่ได้เนาะนิสัยใจคอของคุณนะคะ คือมีอคติกับเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้เขาได้เจอคดีหนักๆนั่นแหละนะคะคนในสังคมเมื่อไหร่ที่ทุกอย่างมันเปิดเผยมาเนี่ย จะมีหน้าไปนะคะมองใครได้เนี่ย แม้แต่คนในครอบครัวก็สั่งให้โกหกเนี่ย เวลาคดีมันจบทุกอย่างจบสิ้นลงเนี่ย สิ้นขบวนการทุกอย่างเนี่ย ถ้าสิ่งที่ตัวเองหวังมันไม่ได้เป็นอย่างที่ตัวเองพูดอย่างที่ตัวเองหวังเนี่ย อายเขาไหมน่ะจะกล้าเดินตลาดได้ไหมน่ะ นะคะ จะกล้าออกไปเดินตลาดได้ไหม เพราะคนเขารู้ทั่วประเทศน่ะ ไม่เฉพาะประเทศไทยนะคะประเทศนอกที่เขาอยู่ต่างถิ่นแดนไกลเนี่ยเขาก็ได้มองข่าวนี้เนี่ย และจะ ออกไปเดินสู้หน้าเขาได้ไหมนอกจากคนด้านจริงๆน่ะไม่มียางอายนั่นแหละถึงจะกล้าเดินสู้หน้าคนอื่นเขาได้ในวันที่ตัวเองโกหกทุกอย่างกุเรื่องขึ้นทุกอย่าง เพื่อให้คนอื่นได้ต้องคดีอาญานะคะ คนแบบนี้จะมีใครไปคบ นะคะ ยิ่งเขารู้ ถ้าจบ ทุกขบวนการอันนี้เราไม่ได้ตัดสินก่อนศาลหรอกค่ะแต่ถ้ามัน จบทุกขบวนการทุกศาลแล้วอ่ะมันไม่ได้เป็นอย่างที่ตัวเองหวังเนี่ย เราเป็นเราจะกล้าเดินออกไปเจอคนอื่นไหมเนี่ย ไปที่ไหนเขาก็เออมองหน้าแล้วซุบซิบแล้วเออคนนี้ ใส่ความใส่ใส่ไฟใส่ร้ายผู้อื่นเขาอย่างนี้เหรอ เราจะกล้าไหมน่ะเราจะกล้าออกไปเดินไหมน่ะ นะคะแม้แต่คนที่เขาไม่ได้เห็นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนแก่คนเฒ่ายังจะให้เขาโกหกน่ะ ไม่มีละไม่มีความละอายต่อบาปกรรมเลย ความละอายต่อต่อบาปกรรมนี้ไม่มีอยู่ในจิตใจเลยนะคะ โกหกตั้งแต่วันเกิดเรื่อง โกหกคนเดียวไม่พอสอนลูกโกหกสอนสามีโกหกด้วยหรือเปล่าไม่รู้ แต่ก็คงไม่ได้สอนหรอกเพราะจะอ้าปากพูดทีไร หันมองละ จะอ้าปากพูดทีไรพูดแทนละ เลยไม่มีโอกาสจะได้พูดเลยมั้งน่ะ พอเอ่ยมาไม่กี่คำ พูดแทรกขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจะหลุดหรือเปล่านะคะ เนี่ยแหละค่ะ ต่อไปในอนาคตข้างหน้าเนี่ยนะคะลูกหลานตัวเองน่ะเดินออกไปที่ไหนเนี่ย เห็นแต่เขามองด้วย โอ้สายตาที่เขาจะมองกับเราเนี่ยเวลาเราโกหกอะไรออกไปเนี่ย ความจริงมันอยู่ในโลกโซเชียลสมัยนี้มันโกหกกันไม่ได้ โกหกอะไรก็ไม่ได้เมื่อเราโกหกอะไรไปน่ะ สิ่งที่เราโกหกออกไปน่ะมันจะมีความจริงของสิ่งสิ่งนั้นออกมายืนยันตัวตนของมันว่า สิ่งนี้ที่เราพูดไปมันไม่ใช่ความจริงนะ เราจะกล้ามองหน้าคนอื่นได้ไหมเนี่ยอย่าลืมนะคะฝากทุกคนด้วยแหละค่ะ ยุคสมัยนี้คือยุคของแห่งความเป็นจริงค่ะโลกแห่งความเป็นจริง นะคะความจริงมีหลักฐานยืนยันชัดเจน ต่อให้บิดเบือนข้อมูลแค่ไหน พูดโกหกแค่ไหน พูดเอาดีใส่ตัวแค่ไหน ความจริงของมันที่มีอยู่นะมันจะออกมาเปิดเผยให้เราเห็นนะคะ จากโลกโซเชียลที่เรามองดูกันอยู่เนี่ยแหละค่ะ เวลาเราทำอะไรคิดให้เยอะๆนะคะ คิดให้เยอะๆ คิดให้มากๆนะคะ ยุคสมัยนี้ยุคนะคะสรรเสริญคนดีค่ะ คุณทำดี คนแห่สรรเสริญคุณ เพราะโลกโซเชียลมันกว้าง ไปไกลทั่วโลกทุกประเทศมองเห็นกันและกันนะคะ ความดีเท่านั้นค่ะ ที่จะทำให้เรายืนได้ยิ้มได้อย่างสง่างาม เมื่อไหร่ที่เราพูดโกหก เมื่อไหร่ที่เราพูดบิดเบือนข้อมูล เมื่อไหร่ที่เราใส่ร้ายผู้อื่นโดยไม่มีหลักฐานเนี่ย มันอยู่ในโลกโซเชียล พอวันหนึ่งหลักฐานความจริงมันเปิดเผยเนี่ย คนทั่วโลกเขาได้รู้ว่าคุณเป็นคนแบบไหนนะคะ อยู่ที่ตัวคุณแหละว่าคุณจะเลือกเป็นแบบไหนนะคะ จะเป็นคนดีหรือจะเป็นคนเลว ตัวคุณเท่านั้นแหละค่ะ ที่จะรู้ ตัวเราเท่านั้นแหละค่ะที่จะรู้นะคะ และตัวเราตัวคุณเท่านั้นที่จะเป็นคนเลือกทางเดินของตัวเองนะคะ คลิปนี้ก็พูดประมาณนี้นะคะ ฝาก เอฟ ซี ลุงป้าทุกคนนะคะ ใครที่พอมีกำลังนะคะ ช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ ที พี Skin ของบริษัทมนโอมโฮมซับ ทุกๆผลิตภัณฑ์ที่ทำมานะคะของบริษัทมนโอมนั่นแหละค่ะเนาะ ชอบตัวไหนเลือกตัวนั้นนะคะ และก็ฝากผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงป้านะคะ มาดิพิษของคุณรัชนีรูทินแซดของคุณอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์แล้วก็ของยูทูบเบอร์สายลุงป้า ทุกๆคนนะคะ ที่ค้าขายทางออนไลน์ สนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะ ทั้ง เอฟ ซี ด้วยล่ะค่ะที่ค้าขายกันเนาะ ก็ขอให้นะคะ ในคลิปนี้ มายเลิฟ เจ เจ ก็จะให้พรทุกๆคนเนาะ ท้ายคลิปทุกคลิปนะคะ มายเลิฟ เจ เจ ก็จะอวยพรให้เนาะ ก็ขอให้ เอฟ ซี มายเลิฟ เอฟ ซี ลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ ทุกๆคนในประเทศและนอกประเทศนะคะ อยู่ต่างถิ่นแดนไกลคนไทยของเราทุกคนนั่นแหละค่ะ ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะทำธุรกิจการงานอะไรนะคะ ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ คิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนนะคะ สุขภาพพลานามัยแข็งแรงมีความสุขมากๆ พร้อมครอบครัวนะคะทำดีได้ดีนะคะ ขอให้ทุกคนหมั่นทำความดีค่ะทำดีไม่ได้แต่อย่าใส่ร้ายใครก็เป็นพอค่ะ ไม่พูดปดไม่ใส่ร้ายผู้อื่น เท่านี้ก็คือการทำความดีแล้วค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ